นายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้บรรจุเอาโครงการของกระทรวงพมเป็นหนึ่งในสิบโครงการสำคัญเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบเอ่อทันเอ่อหกรอบนะครับ หกรอบ เอ่อเจ็ดสิบสองพรรษานะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในปีนี้เป็นโครงการที่ทางกระทรวงพมโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับจะจัดหากายอุปกรณ์และอุปกรณ์ต่างๆสำหรับพี่น้องคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนะครับให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศ การจัดหาอุปกรณ์ต่างๆสำหรับพี่น้องคนพิการนี้นะครับจะรวมถึงทั้งรถเข็นกายอุปกรณ์ไม้เท้ารถโยกนะครับและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อที่จะทำให้พี่น้องคนพิการนั้นสามารถมีชีวิตได้อย่างมีอิสระเพิ่มมากขึ้นนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนี้เป็นการดำเนินการทั่วประเทศผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะนำเสนอข้อมูลของพี่น้องคนพิการในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศส่งมาที่จังหวัดและข้อมูลที่ทางจังหวัดได้รับจะส่งต่อมายังที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เงินงบประมาณทั้งหมดนั้นจะใช้จากเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับซึ่งเรามีเงินงบประมาณอยู่เพียงพอที่จะดูแลพี่น้องคนพิการนะครับที่ผ่านมาทางกระทรวงได้เร่งดำเนินการกันอย่างเต็มที่เพราะว่าภายในสิ้นปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เราจะจัดส่งมอบให้ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้ให้กับพี่น้องคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องใน มหามงคลปีมหามงคลนะครับหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กายอุปกรณ์ส่วนใหญ่นะครับที่เราได้จะนำจัดแจกให้กับพี่น้องคนพิการนั้นจะดำเนินการผ่านทางองค์กร ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็ดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันดังนั้นจึงได้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่วินวินทุกฝ่ายนะครับทั้งผู้ที่ได้รับของผู้ที่ได้รับงบประมาณนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ